รายการต่อไปนี้เป็นรายการสร้างความสุข เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่อยู่ในท้องไปจนถึงร้อยปี เพื่อเรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในขณะที่รับชม
ครับก็ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับ ก็ฝากติดตามเพจอ่าร้านมีดชาวม่วงหวานด้วยนะครับว่าเป็นเพจอ่าเกี่ยวกับมีดนะครับ เป็นมีดOTOPประจำจังหวัดขอนแก่นนะครับนะครับ ถ้าสนใจก็สามารถส่งข้อความทักไปในเพจได้เลยนะครับ หรือว่าโทรเบอร์เนี่ยครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สอง เก้า สาม เจ็ด เจ็ด สี่ ได้เลยนะครับ ราคาไม่แพงส่งรวดเร็วทันใจมีดคุณภาพรับกันจาก samba ครับ ถูกใจไปด้วย อย่าลืม อย่าเอ้ยมันไปเสร็จแล้วมัน
มันตามเราอยู่อันเดะ
เดี๋ยวเราอยากรู้มันเฉียงมันคือบินได้นะ
มันมันมันเป็นรถบิน
โอ้ยไม่โคตรเกลียนเลยอ่ะพี่ก็สูงเกิน
เขียนอีหลีมัน มันยิงได้พร้อม
จ้ะ
หม้องนี้หม้องหม้องหม้องนี้หม้องแต่งรถอยู่ข้างข้างกันเป็นหม้องอันนั้นมันตามเรามาบ่เพิ่น
นี่นี่นี่ร้านปืนร้านนี้แหละบอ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 มาตามเราเนี่ยร้านปืนร้านนี้แหละจอดเลยจอดเทิงตึกเด้อ
สวย เราเราสิขึ้นมาได้บ่ล่ะ
หา ได้ไม่มีทางขึ้นอยู่จอดถนนต้องสิถึกร้อยแล้วนี่จอดนี่สี่แยกนี่
มันก็จอดไว้ถนนเราก็ไปลอยมันเดะ
เออนี่จอดไปสี่แยกสี่แยก
จอดนี้ได้บ่นี่
มันเป็นหัวมันติวะจอดนี้มันสิขึ้นเอาบ่ได้เด้
เออ ในมันมีทางขึ้นอยู่เดะล่ะ
เอาเอาขึ้นไปจั่งซี้เอาไผโดดเอา
เอ้า
เอาเอาเอาหยังเอาเอาเอาฮอดพื้นแล้วบ่เอา
เฮ้ยเจ้าของมันมาไอ้เจ้าของยิงยิง
เอา เอา ขึ้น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 เดี๋ยวเดี๋ยวยิงมัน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 โอ้โห
เจ้าของเจ้าของ
ไอ้เหี้ยโคตรเกรียนเดี๋ยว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 
โอ้ยสองดาวใช่ไหมไอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าของมันเอื้อนหายตัวมากสิเลยโทษ
ไอ้ ไอ้ติดดาวบ่มันมันน่าสิเข้าเกมก็ติดดาวอะ
บ่อยบ่ติด ไอ้เหี้ย มันสุดยอดมันสื่อหัวมันเจ้าของ
ไอ้มึงไปซื้อไอ้มึงไปซื้อปืน
โคตรเกรียนโคตรเกรียนเลย
ไอ้มึงไปซื้อปืนไอ้ลงมาไอ้ไอ้ติดดาวอยู่ติดตอนนี้
เจ้าติดดาวแล้ว
เดี๋ยวมันเข้ามาได้เลย
เฮ้ยขันอยู่ในบ้านเออขันอยู่ในบ้านมันบ่ติดดาว แม่งโคตรเกรียน
แม่งยิ่งโอ้ว่าสิการถข้างล่างมันยิ่งใส่บ่
โฟ่งเลยโอ้โหบาดไปเฮ้ยลงปะ
เฮ้ยหม้องนี้ดีกว่าบ่ได้วะ
ลง โดดลงมันกด F เลยนะหรือกดยังก็
กด F
โอเค
ดีขึ้นมา
ยิงรถคันนี้กัน
ไอ้ไอ้ปิวตกลงไปเสยเนาะ
เอ้ยผู้ใดผู้ใดน่ะสองสองอุ้ยกูยิงเจ้าของโอ้ไม่
ไอ้ไอ้ ตกอีกแล้วติ
เฮ้ยโดดล้มโดดล้มโอ้โหแหวะ <laughs> เอ้ามันก็เป็นจั่งซี้ โอ้ ยิงเจ้าของแล้วฟ้งเลยแหมเอา <laughs> มันโคตรเกรียนไอ้เหี้ย แบบไอ้ยิงอั่นปืนอัดเจ้าของแหมตัวไอ้ฟ้งออกมาเลยแหม แล้วแล้วก็กดกางร่มแล้วกางร่มบ่ทัน โอ้ แม่งเอ้ย
เดี๋ยวโซไป
โอ้โฮ อุบาทว์ชิบหาย รับแหน่
รับยังไงรับว่าได้เราต้องเข้าไปในบริษัทก่อน
บัดนี้ขึ้นไปบัดนี้เฮ็ดให้มันติดดาวก่อนเด้อจั่งยิงเด้อ <coughs> ซั้นแม่งชิบหายอีกเลยเสียเวลาอีหลีวะ ยังบ่ติดดาวจักเที่ย ผู้ใดนี่ เฮ้ย ผู้ใดอะ เฮ้ย เฮ้ย ผู้ใดลอยรถเรานี่ รถ ผู้ใดลอยรถเรา อื้อหือ อย่าว่า
บอกให้ไปเล่นห้องเกม
<laughs> โอ้โฮ
มาอยู่ห้องนี้กันอีกแล้วบอกห้องพีโอ
ผู้ใดวะ
โหลดีครับโจเซฟ
พี่พี่ตั้มพี่ตั้มพี่ตั้ม
ฮะฮะ
ไม่ไม่ไม่แซมถามว่าผู้ใดวะไอ้เขามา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 
เดี๋ยววะ
ไม่หมายถึง
เด้อไอ้
หมายถึงผู้ใดน่ะลอยรถเราเมื่อกี้อะ
แป๊บนึงนะ
ไอ้ปล่อยปล่อยมันปล่อยมัน
ตัวได้ติดดาวให้เขาบ่ได้ เออ ไอ้ถึกยิงถึกยิง ไอ้เหี้ย แม่งเอ้ย ผู้ใดวะ มันมา มันหายตัวมาแหม แล้วมันก็มาโผล่นี่ มันก็เอารถเราไปเลย
ไม่ได้ยินโจเซฟพี่ไม่ได้ยินเสียงโจเซฟเลย โจเซฟได้ยินเสียงพี่ป่ะ <coughs> พี่ไม่ได้ยินเสียงโจเซฟเลยว่ะ
ตำรวจ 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 บ่รู้ว่ารบกับตำรวจตอนนี้
อ่า เอาเดี๋ยวทดลงไปก็ได้
รบกับตำรวจอยู่ เอา เอาปืนไว้เขาบ่ได้ เฮ้ย ใจเย็นพี่ ใจเย็น พี่ใจเย็นได้ไหม พี่ค่อยๆพูดได้ไหม ฮะ มึงตำรวจ ตำรวจเหรอ ตำรวจเหรอ มันไม่ไหว เออ ตาย What
ใช่อยู่ไส
เอาเลยคัน เอาเลย เอาเลยตำรวจ เห็นตำรวจไปละ เห็นตำรวจบ่
ใจเย็น
ทดวางระเบิดใส่ดู
ไอ้ไอ้
ห้องตำรวจโคตรหลาย เฮ็ดจั่งใด เฮ็ดจั่งใดนี่ เผาตำรวจเลยติ มันสิไปแล้วเดะ โอ้ย ตำรวจนี่นี่ตำรวจบักหนึ่งมันยืนเอ๋ออยู่นี่ ใส่เลยบ่เรา
ใจเย็นใจเย็นไอ้ไอ้ ไอ้มันมีไอ้เก็บปืนเก็บเก็บปืนเก็บปืน
เก็บแล้วเก็บแล้ว เก็บมันกันบ่ <laughs> ตำรวจมันก็เอ๋อเหรอวะ เอามันจะยิงเขาแล้วมันจับปืนกันเรียบร้อย
อุ้ย ไอ้ยิงปืนใส่พื้นไอ้ยิงปืนใส่พื้น
นี่แหล้วมัดนี่แหล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงยิงยิงปืนอันอันแบบปืนกระสุนเลยเนาะ
งาน
มันบ่ไหม้บ่ไหม้รถ รถบ่ไหม้วะ มันต้องฟรีล้อใส่ มาดิมาดิ ตำรวจก็ตำรวจแหละตำรวจก็ตำรวจแหละครับ แตก เออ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  รถเอาไหมดู
อุ้ย ไอ้เอ้าปืนทดแปลงร่างเอ้า
แตกหาง <laughs> ใส่แปลงร่าง อุ้ย ปืนจมขึ้นรั่ว
ไอ้ไอ้ไอ้บางปืนเกียร์นี่ก็
<laughs> ยิงเด้อ <laughs> ปืนอันนี้ตัวนี้ ตัวตัวนี้ถือยิงถือยิงถือยิง อู้ เหยียบ
ปืนแม่งไม่ได้ปืนเกรียน
<laughs> เอาตัวตายแล้วบ่
ไม่ปืนเท่ๆ
โอ้โห ตำรวจมันหลายโพดสู้บ่ได้
ไอ้กระสุนรถเหมือนเอาไว้
เฮ้ยอิหยังวะคอมพิวเตอร์ดาเมจหยังนี่ ชุดมันกระซื้อไหมตัวเอ็มอะ เฮ้ย เฮ้ย ผู้ใดวะ เฮ้ยผู้ใดอ่ะโทษดิ เออโทษนั่นน่ะ
ทุนนี้ผักพวกขาย
<laughs> ตำรวจตำรวจว่า
อุ้ย
เลยพวกพี่เล่นเนี่ย สามวันมั้ง
ดูมันดี
แต่ไฮอื่นนี่วันเดียวจบจ้ะโดมเดย์นี่สามวัน
เอ้ยผมยังทำไม่ยังไม่ค่อยได้ทำ original Heist เลยอะ
เออเนี่ยทำ original ไฮไปชวน
เอาว่า
ชวนในบัก
พวกพี่
บักบักซดกับบักแทม
ไล่ตั้งแต่แบบไฮหนึ่งมาเลยอะไล่มาจนแบบจนจบด้วยเรือดำน้ำอะ
เรามาซื้อปืน
แล้วก็ไม่มีอะไรทำ
ปืนกลอยู่ไสวะ พวกมีมีด
รออัปเดตใหม่อ่ะ
ผมโหลดล็อก Rockstar อยู่เนี่ย
เอ้า
ไอ้ไอ้อยู่ใส่นี่ไอ้อยู่ลานปืนวะ
แม่นซื้อมีดขวานอยู่นี่ <laughs>
นัดอยากทำ challenge สิบล้านอะห้ามตายอะ
โอ้โหแล้วมันจะทำยังไงวะน่ะ challenge สิบล้านอ่ะ
<laughs>
ทำยากมากเลย
ห้ามตายถ้าตายเริ่มหนึ่งใหม่
ต้องเปิดเลยนะ
ใช่
โทษปืนกลอยู่หม้องใดโทษ
นี่เด้ปืนกลก็จะเจอพิธีเพิ่มก่อน
เฮ้ยเกาะเกาะเกาะ สองร้อย
จะขอดูนะ challenge สิบล้านนี่ขอดูเลยแต่จะตายอีกตอนที่ ไฮที่ห้าหรือหกนะพี่ตั้มที่เราต้องไปปล้นธนาคารแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไป
โอ้โห
แล้ว
ครับ
แล้วก็ไปถึงหน้าผาแล้วกางร่มลงมา
มันไม่ต้องไปหน้าผาก็ได้ไม่ใช่เหรอครับมันเลี้ยวเข้าเข้าเรือได้เลย
ใช่ใช่มันเลี้ยวไปอีกทางได้แบบ แบบผู้พี่ไปแบบตอนแรกไม่รู้ไง
ตาม ตามในเรื่องไงตามในเรื่อง
ตามใช่ตามในเรื่องเลยอะ พอไปดูคลิป YouTube เอ้าเขาอ้อมกันไปอีกทางได้
โทษบ่มีปืนกลวะ
นี่นี่เด้เต็มอยู่นะ
คือซื้อบ่ได้วะ
ของไอ้
แป๊บนึงผมรีคอมก่อน
เลเวลบ่ฮอดแต่ว่าเลยจั่งใด
บ่ไอ้ไอ้เลื่อนหาเห็นแต่ปืนสั้น
ระเบิดก็หมดนี่หว่า
นั่นแหม
อุ๊ย
จะเอาสนับไปตีคน
The messier the better, I say.
ยิงยิงเจ้าของร้าน
อืมของหมด
ใครมาหาพี่อะ
ไม่เอาอะ
ไอ้มาสอนยิงปืนมาเอา
แต่งตัวเป็นแรปเปอร์อยู่
แล้วเขารู้ได้ยังไงว่าเราเป็นคนไทยอะ
นี่โคตรเท่ ได้ลุกไหมล่ะโทษอ้าว ปืนไหม้ไป
ใจเย็นอย่าออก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  ตัดไปได้
พูดได้นะ พัทยาอย่าง
พี่
เขาเป็นคนไทยเหมือนกันอ่ะไอ้
พี่
เขามันมันพูดได้ป่ะพี่
รถเนี่ย
ได้กดพูดได้
ระวังเขายิง
ฮัลโหลฮะกดอะไรนะพี่
กดรู้กดปุ่มอะไรตั้งไว้ปุ่มอะไร
ผมจะพูดกับคนเนี้ยมันทำยังไง
ไปดูใน
พิมพ์ อุ้ยอย่ายิงเขา
ฮัลโหลฮัลโหล อ๋อนี่ไง ฮัลโหล ฮัลโหลได้ยินป่ะนี่
ยิงเหมือน
ไม่ไม่ได้ยิน
ฮัลโหล
ไอ้โทสแล้วมึงมาขึ้นรถกูทำควยแล้วเนี่ย
กระจายความเชื่อ
<laughs> ห่วงรถด้วย
ไม่มันไอ้ไอ้ทศมันไปยิงแล้วตำรวจไล่แล้วพอตำรวจ
กระจายความเชื่อ ติดดาวไงติดดาว
สวัสดีเพื่อน
กระจายความเชื่อ
อ๋อพี่ตั้มติดด้วยอ่ะ
แต่น้องกำลังมันอยู่น้องไม่เคยทำอะไรแบบนี้ปกติเล่นไฟเอ็มมันเก็บกดไง
ใส่หมวกไม่ให้ต่อยใครเลย
ไอเอ็มแม่งต่อยโหดเกิน
มี เดี๋ยวตำรวจก็จับ
เรียบร้อยไอ้ตายหมด
<laughs> ระเบิดระเบิดเลย อีรถพยาบาลมาเออตามไปเลยวะ
ได้ กูจัดให้ทศ
อุ้ย
ไอ้มันโปไอ้มันโป
ตัวเคี้ยนี่บ่ตายเขีย
ทศ ไอ้ทศเดี๋ยวกูจัดให้
ไอ้มันโปมาทางนี้
เนี่ย
ยิง
มันโป
เคี้ยนี่มา
ยิงรถกูระเบิดไอ้ทศ
มึงทิ้ง
ไอ้
ไอ้
กูต่อยกูเลยมา
ทศ
<laughs>
อยู่ใส่รอดตอนนี้
ใครยิงรถพี่ตั้ม
ไอ้ทศเนี่ย
<laughs> นี่กระสุนหมดเลยเลยซื้ออีกแล้ว อ๋อ
<laughs> มันใส่ปืนใส่มัด
ไอ้ปืนนี่ก็มีปะ พี่เราไปออกทริปกันเถอะพี่
ไม่ออกแล้วกูจะยิงมึงนี่แหละ
โอ้โหมันเอา อาร์ พี จี เล่นหมัดตั้งนาน
แอะตายแล้ว
แม่งเอ้ยโคตรเกลียดนี่เหี้ยมันถึกแบนดิแบบนี้ เดี๋ยวขี่รถไปส้นแมงเลย เฮ้ยพูดอะไรวะ
เกิดใส่วะเนี่ย
โอ้ยรถน่ารักอ่ะ อันนี้เฟียสเหรอ
ว่า
คลาสสิกใช่ไหม
อ่า
น่ารัก พี่จ๋าชอบไปขโมย
ทุบมาคิด
เอ็น พี ซี
อืม ไม่
ระเบิดไม่เก็บ
อันนั้นมันไอ้นี่มินิ
อะไร
อืม
อันนี้มึงลงมาต่อยกูดิไอ้คิดมึงลงมา
เห็นคันไหนก็ไปขโมยมาหมด
แม่งไอ้เด็กตบคิดว่ามึงหนุก มึงหนุกมึงคิดว่ามึงหนุกเหรอโปก็ไม่โปก็ไม่สู้หมัดนะครับ
ไม่ทำอะไรกันหรอกไม่ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันนะ
อุ้ยชิบหาย
ก็นั่นเนี่ย ก็น้องมันทำอะไรกันก็ไม่รู้เนี่ย
ไอ้
โอ้พี่มันเอามันเอาระเบิด
จะเล่นกับโปรระวังโดนแบนไปด้วยนะ
มันเอาระเบิดยิงตัวเองแต่ผมมันไม่ตายโอ้โห
ก็มันเป็นโปร
อ๋อมันมันไม่โดนแบนนะพี่แบบเนี้ย
อุ้ย
โดนถ้าเขาจับได้อะโดน
โอ้ ไอ้เหี้ย
อย่างถ้าแบบมันแจกเงินอย่างเงี้ยเอาเงินมาโปรยแล้วใครเก็บเงินไป
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
ก็มีสิทธิ์โดนด้วย
ไม่ไหวไม่ไหวไม่เล่นกับมันละ
เคยหันไปมองท้องฟ้าที่ดูสว่างกระจ่างใส แต่แล้ววันนี้ทำไมไกลทำให้เราวุ่นวาย ประโยชน์คือโกงกินประเทศ สิทธิพิเศษคือทำลายหดหูจนเริ่มท้อใจ ต่อไปจะอยู่อย่างไร